หลวงปู่ทวดหรือสมเด็จพระราชมุนีสามีรามคุณูปมาจารย์ เป็นพระเกศอาจารย์ในสมัยอยุธยามีนามเดิมว่า ปู่ เกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2125 ที่ตำบลดีหลวง อำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลา เป็นบุตรของนายหู และนางจันทร์ที่รับราชการเป็นทาสในเรือนเบี้ยของเศรษฐีปานท่านมีเรื่องราวอัศจรรย์เกิดขึ้นตั้งแต่แรกเกิด และได้เดินทางศึกษาพระธรรมวินัยจนเติบโตเป็นพระภิกษุที่เคารพนับถือได้รับสมญานามว่า เหยียบน้ำทะเลจืด และมีบทบาทในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา และการปกป้องผู้คน ประวัติ กำเนิดเกิดเมื่อวันที่ 4 มีนาคม พุทธศักราช 2125 ที่บ้านสวนจันทร์ บ้านเลียบ ตำบลดีหลวง อำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลา ชาติกำเนิดเป็นบุตรของนายหูและนางจันทร์ซึ่งเป็นทาสในเรือนเบี้ยของเศรษฐีปาน วัยเด็กเมื่ออายุประมาณ 7 ขวบได้ถูกนำไปฝากเป็นศิษย์วัดเพื่อเรียนหนังสือที่วัดกุดหลวง การบวชและศึกษาต่อบรรพชาเป็นสามเณรและอุปสมบท เป็นพระภิกษุในปีพุทธศักราช 2145 ณ วัดช้างให้จังหวัดปัตตานี และได้เดินทางไปศึกษาพระธรรมวินัยที่กรุงศรีอยุธยา บั้นปลายชีวิต กลับมาจำพรรษาที่วัดพะโคอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลา ต่อมาได้ย้ายไปจำพรรษา และเป็นเจ้าอาวาสวัดช้างให้จังหวัดปัตตานี มรณภาพ สิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 6 มีนาคม พุทธศักราช 2225 ที่เมืองชบันดา ปัจจุบันคืออำเภอไทรบุรี สิริอายุได้ 100 ปี สิ่งศักดิ์สิทธิ์และปาฏิหาริย์ เหยียบน้ำทะเลจืด มีชื่อเสียงโด่งดังจากปาฏิหาริย์ที่ทำให้สามารถเหยียบน้ำทะเลให้กลายเป็นน้ำจืดได้ เครื่องรางของขลัง เป็นที่รู้จักในฐานะพระเกจิผู้ศักดิ์สิทธิ์ และวัตถุมงคลของท่านเชื่อว่าสามารถคุ้มครองให้แคล้วคลาดจากภัยพิบัติและอุบัติเหตุได้